ชาว ไอ เอฟ ไม่อยากเจอปัญหาน้ำหนักนิ่งแล้วอยากลีนบาง แนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยงการกินสิ่งนี้ค่ะ ก่อนจะไปฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe ออสการ์ในช่อง Life Go Lean ค่ะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเลยก็คืออาหารแปรรูปที่ผ่านกระบวนการผลิตสูงที่มีส่วนผสมของสารกันบูด ผงชูรส น้ำตาล และมีโซเดียมสูง รวมถึงมีสี มีกลิ่น มีรส อันนี้คุณผู้ชมสามารถสังเกตได้ง่ายๆ จากข้อมูลส่วนผสมหลังฉลากค่ะ เช่น แซนด์วิชต่างๆ แฮมเบอร์เกอร์ต่างๆ ที่สำเร็จรูป ไส้กรอกหมูยอปูอัด ลูกชิ้น เป็นต้น ถ้าเรากินพวกนี้บ่อยๆนะคุณขานอกจากน้ำหนักจะไม่ลดแล้ว น้ำหนักอาจจะขึ้น หรือบางคนอาจจะน้ำหนักนิ่งด้วย ฉะนั้นใครที่อยากลีนแบบสุขภาพดีด้วย ไอ เอฟ นะคะ ออสการ์แนะนำค่ะหลีกเลี่ยงการกินอาหารแปรรูปที่ผ่านกระบวนการผลิตสูง นี่ออสการ์อยู่ทะเลนะอยากจะให้เห็น เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ความสวยงามนะคะ <laughs> ของภูเก็ตบ้านเรานะคะ สวยไหมคุณผู้ชม สารภาพนะว่าแดดแยงตามองแทบไม่เห็นเลยนะคะ <laughs> อยากลีนแบบสุขภาพดีด้วย ไอ เอฟ อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Golean และก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการกินอาหารแปรรูปที่ผ่านกระบวนการผลิตสูงนะคะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ